มาไหว้หลวงพ่อโตกันนะฮะ เดี๋ยวจะไปละก็ แหนก็มาไหว้ให้คอยเข้าคุ้มครองอะไรกัน นี่ที่วัดเมืองใหม่เนี่ย ไปละ ห้องใครวะเนี่ย <laughs> ของเอายกลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่พ่อมาแล้วยังขึ้นเอาของขึ้นรถไปเรียบร้อยนะฮะผ้าปูที่นอนผ้าอะไรหมอนก็ไปอันหนึ่งไม่เอาไปหมดนั่นเราไม่ต้อง <laughs> นะฮะก็ เรียบร้อยแล้วฮะโปสเตอร์เอาไปแค่อันสีส้มก็พออันนี้เอาไว้นี่แหละก็ เรียบร้อยนะฮะพัดลมเขา เอาอันที่กูเตรียมไว้เรียบร้อยนี่ของที่อยู่ตรงนี้ยกไปหมดแล้วไอ้กล่องนี้ไม่เอาไอ้นี่กล่องใส่ของทหารไม่ต้องเอาไปหรอก ก็ นั่นแหละฮะ ก็ เดี๋ยวไปละ <laughs> เหี้ยห้องเอาจริงเนี่ยห้องนี้แม่งโคตรโล่งเลยถ้าเกิดมันก็ต้องมันพูดเหี้ยอะไรเนี่ยมันพูดแต่เรื่องพูดเรื่องที่มัน ชัดเจนนะฮะ <laughs> มันถ้าเกิดเอาของออกห้องมันก็ต้องโล่งสิวะเหี้ยห้องเรามันไม่ได้เล็กหรอกแค่ของกูเยอะเท่านั้นเองนะแต่ ไปละ
ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยคุยกับมันอีกเลย <laughs> ไม่เคยยุ่งไม่สนใจแม่
เฮ้ยดูดเสียงเลยนะ
ช่างแม่ง
<laughs> เมามอยคนอื่น
นะมันก็แบบมันก็
เอาจะถ่ายขวดเลย
ฮะ อ๋อ ขวดนี่มีมาไม่รู้กี่ปีแล้วลูกตั้งแต่พ่อเด็กๆมีไม่ต่ำกว่า 50มั้ง40กว่า40-50
น้ำมันพอป่ะนะ
ปี
เห็นคนน้ำปลาก็รู้ว่าถึงบ้าน
ตอนก่อนจะมีกองอีกลูกซิกเนี่ย
อืม
เป็นร้านอาหารมันเจ๊ง
เบอร์แวมไพร์เหี้ย เข้าห้องน้ำปั๊มเมื่อกี้ ติดตันจ้าเฮ้เดี๋ยวไปละเดี๋ยวตรงยาวเลย
พี่เล็กให้พี่เล็กสนุกด้วย มีเพื่อน พี่เล็กเขาก็งมงมเหมือนเรา งมงมคอร์ดจากเราอะแต่เราไม่รู้จะงมคอร์ดจากใครเนี่ยไปเรื่อยเปื่อย
ฮะ
หนูโหลดมาแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อะไร อ๋อมีด้วยเหรอ
มี
มีอยากรู้ว่าเวลานั่นเราจะได้รอบ
แล้วอย่างนี้มันต้องไปติดตั้งตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันก็ไปตามเราเราก็วิ่งอยู่ไงเราเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเออ
เอาเหรอ
มันจับได้หมดแหละโทรศัพท์กูมันยังจับอยู่เลยว่าวันหนึ่งกูเดินกี่ก้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนี้ เดินกี่ก้าวกี่ก้าวรู้ด้วยเหรอ
รู้
เออเขาท่าเนี่ย
เราต้องสมัครเอ้าอันนี้ต้องเสียตังค์แล้วเอาใหม่
เอากล้องบังพ่อ พ่อไม่ได้กลัวโค้งหรอกพ่อกลัวความสูง ไม่เด็กๆกลัว เราไปเที่ยวอะไรอะไร ไม่ใช่ภูกระดึงไปอะไรว่าแถวนั้นน่ะแล้วเราขับรถไปอ่ะ มันขึ้นเขาอ่ะโอ้โห
ขาลงน่ากลัว
ขาขึ้นขาลงแล้วขาสั้นนะ <laughs> ขาสั้น
สวัสดี
ไอ้อะไรว่าเขาทรายเขาค้อ
อ๋อแล้วรถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
อ๋อทางง่ายง่ายๆนะพี่เอ๋
มันง่ายแต่ใจเราไม่ได้ไง
อ๋อ
เรากลัวความสูง
เนตายอะ
เด็กว่า
พอซื้อเสร็จปุ๊บบริษัทเจ๊ง
เนต้ามันเออมันเจ๊งไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
เนต้ามันถูกด้วยฮะ
บริษัทมันเจ๊ง
ไอ้ดอลฟินอะไรนะ
เมื่อวันก็เมื่อข้าวก่อนผมก็เห็นไอ้หอไอ้ตึกเนี่ยแม่ว่าถ้าเกิดปุไอ้ตึกแบบนี้เป็นไง
มันหนุกบุกลุกอย่างเงี้ย
เออ เอออุ้ย
เสียงมันดังรถมันวิ่งตลอด ตึกมันเก่ามาก
นี่
น่ากลัว
อะไรวะ
อันนี้พระ
อนุสะพานแขวน
อันนี้พระรามไหนเนี่ย
สะพานสะพานที่เราเข้าประจำอะไร
อันนู้นที่เราข้ามบ่อย
ใช่
พระรามเก้าเหรอใช่เหรอ
พระรามเก้า
ใช่เออใช่ไหม
แล้วอันนี้พระรามไหน
เออใช่กสิกรอยู่นู่น
นี่พระราม10แล้วป่ะ
พระรามอะไรก็ไม่รู้ พระลักษณ์
เขาไม่มีชื่อ เขามีชื่อบอก
ส่วนมากทางนี้เรียกอะไรไปช้างสามเสียนนะเนี่ยเรียกช้างสามเสียนกทม
แต่นี้ยังอยู่สมุทรปราการนะยังไม่เข้าใช่ไหม
นี่เราไม่เสียตังค์หรอวะ
ไม่เสีย เราไม่เจอด่านเลยนะ
ยังไม่เห็นเลย ไม่แน่เดี๋ยวว่าอาจจะตอนลงหรือเปล่า เออ
จากหลุดไปอพาร์ตเมนต์กันก็ไม่รู้
เอาช้างสามเสียนอยู่ตรงนี้เหรอ
ว่าเราต้องมาฝากเนื้อฝากตัวอาศัยอยู่ที่นี่
ใหญ่
มีสองจุดมีตรงนี้กับตรงข้างเตียง
มีแลนอินเทอร์เน็ตนี่ใช่ไหม
หึไม่ใช่ไม่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
อ๋อ
นะนะ
สู้ๆ
<laughs> ไปละ
ไป
อ่ะ หิวมาอะไรก็แวะมา เซเว่นอีเลเว่น ฮ่าฮ่า ก็ เดี๋ยวล็อกก่อนอย่าเพิ่งพูดเลยเสียงดังข้างนอกเดี๋ยวรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาล็อกไปก่อนเปิดไฟชึบ นี่นะฮะห้องผม ก็ จัดทุกอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยทั้งหมดหรอกนะก็เดี๋ยวยังต้องจัดกระเป๋าจัดเสื้อผ้าจัดอะไรนะฮะแต่ กระเป๋านี้ด้วยก็ เตียงนี่จัดเรียบร้อยนะฮะเอา topper ใส่ไว้แล้วกูลองนอนเลยเชี่ยโคตรนุ่มเลยนะฮะกูรับแน่โดยเฉพาะวันนี้กูง่วงชิบหายเพราะมันตื่นเช้านิดนึงนะฮะก็ต้องตื่นเช้าสิวะกูมา <laughs> มันย้ายหอสักทีก็ต้องตื่นเช้านะฮะจริงออกมา10 โมงมันก็ช้าแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันควรจะเช้ากว่านี้ด้วยแต่เอาเถอะนะนี่ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้กล่องหนังสือกูเอามาแค่2กล่องก่อนนะฮะนี่มีแต่นี่กูคัดมาเนี่ยคัดมาแต่เรื่องที่กูยังไม่ได้อ่านนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะก็ ถ้ามีเวลาว่างกูอ่านนะแต่คงจะไม่ค่อยมีเยอะแล้วนะโปสเตอร์ก็ยังอยู่นี่ยังไม่ได้แปะเดี๋ยวค่อย กระติกสีแดงนี่จะเป็นกระติกเอาไว้ใส่น้ำแข็งนะฮะเดี๋ยวแบบ ถ้าเกิดกูกลับมาแบบกูก็ซื้อน้ำแข็งจากเซเว่นแล้วกูก็ใส่ไว้ในนี้ได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ถ้าเกิดกูอยากใส่2อันถ้าเกิดกูต้องการน้ำแข็งเยอะแยะเพื่ออะไรสักอย่างนะฮะนั่นแหละแล้วไอ้ติ๊กแบบนี้คือกูน่าจะ ถ้าเป็นน้ำขวดไม่น่าจะแช่ได้แต่แบบถ้าเป็นกระป๋องน่าจะแช่ได้เนาะ ก็นั่นแหละฮะมีพวกแก้วพลาสติกอะไรมีน้ำที่เหลือไว้ไม่เอาไว้เดี๋ยวกูก็กินไปเรื่อยๆนะฮะน้ำพวกนี้นั่นแหละ นี่ก็ กระจก <laughs> นี่คือโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะก็ ยังไม่มีอะไรมากหรอกมีนาฬิกาอันนี้นาฬิกาตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีที่แขวนนะฮะก็เลยวางงั้นแหละมันเห็นแล้วไม่เป็นไรนะฮะ แค่เวลาตอนนอนมันอาจจะไม่เห็น <laughs> แต่เอาเถอะ เวลากูตื่นมากูก็ดูนาฬิกาโทรศัพท์แล้วไม่เป็นไรหรอกฮะนี่ ก็วางของอะไรสมุดโน้ตปากกาหวีเอาไว้ในอนาคตตอนผมกูยาวขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็มีร่มมี พวกจานชามเผื่อกูซื้อข้าวมากินบ้านเราไม่ใช่ข้าวกล่องอะไรแบบนี้สมมติเป็น ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ทิชชู่ เอาไว้นั้นมีน้ำยาซักผ้าอยู่ข้างบนนี้น้ำยาซักผ้าเอาไว้ก็เอาไว้ไปซักผ้าข้างล่างเดี๋ยววันที่กูซักเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะและนี่ก็คือ <laughs> ตู้เสื้อผ้าว้าว ตู้เสื้อผ้าของกูนะฮะตู้เสื้อผ้า ที่เต็มไปด้วยเสื้อพวกเฮียนี้กูนะฮะ <laughs> เปิดมาที่หลากสีสีสันหลากหลายมากเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ไอ้พวกนี้เป็นเอกสารอะไรทั้งหลายกูอยู่ในนั้นก็นั่นแหละฮะ ก็หากกูต้องการใส่เสื้อสีอะไรกูเปิดตู้เสื้อผ้าออกมากูก็ใส่ได้เลยนะฮะ <laughs> ก็คล้ายๆตอนราวที่ห้องกูนั่นนะนี่ก็คือห้องกูนะฮะราวที่บ้านนี่ที่พูดผิดนะฮะนี่รีโมทแอร์ไม่ใช่รีโมทนะฮะมันเป็นแอร์รุ่นเก่านะไม่มีรีโมทถ้ากูจะเปิดกูต้องเดินเปิดตรงนี้ก็ โอเค ก็นั่นแหละแล้วก็ นี่ก็คือ ห้องน้ำขอเปิดไฟห้องน้ำก่อนเชียบ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำว้าวห้องน้ำมึงเคยเห็นห้องน้ำมาก่อนหรือเปล่านี่ก็คือห้องน้ำนะฮะ <laughs> ก็มีทุกอย่างเรียบร้อยซื้อมาแล้วครีมอาบน้ำน้ำยาสระผมยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันครีมล้างหน้ามีแล้วก็มีพวกนี้เผื่อกูจะล้างจานอะไรแบบนี้ฮะ ก็ มีพร้อมครบเพียบพร้อมนะฮะแล้วนี่ก็คือ คอมพิวเตอร์กูนะฮะ กูตั้งเรียบร้อยแล้ว ตั้งอะไรทั้งหลายเรียบร้อยแล้วนะก็มี เนี่ยก็เสียบไว้เสียบหน้าจอไว้เสียบคีย์บอร์ดเสียบเมาส์เสียบไว้กันนี่ละก็ติดต่อสาย HDMI แต่พอกูเปิดเครื่องกูก็เล่นได้เลยเนี่ย เปิดสิเฮ้ย นี่อ่ะ ASUS In Search of Incredible นั่นแหละฮะ แต่เดี๋ยวกูก็เล่นคอมไปนะฮะวันนี้ไม่มีเคียอะไรนี่แล้วนี่ก็ม่านอันเก่ากูนะฮะตั้งแต่ตอนกูอยู่ห้องเลยมึงน่าจำม่านนี้กูได้ไหม <laughs> ก็เอาไว้ปิดไว้นะฮะเอาไว้ปิดไว้เผื่อเวลากูจะนอนเพราะว่ามันจะมีช่วงที่กูต้องนอนกลางวันไงเพราะว่ามันจะเป็นกะกลางคืนนะฮะมันจะมีช่วงที่มีกะกลางคืนนะก็ ไอ้เชี่ยนี่หมุนยังไงทำไมไม่เปิดเอาเถอะไม่เป็นไรมีช่วงที่มีกลางคืนนะกูก็เลยต้องมานอนกลางวันก็ปิดม่านไว้ก็น่าจะนอนได้แหละเมื่อกี้กูลองปิดไฟแล้วแม่ง <laughs> บรรยากาศน่านอนมากเลยมึงดู เนี่ยฮะ กูโคตรแม่งโคตรน่านอนเลยตอนเนี้ยเพราะว่ากูง่วงเลยจริงๆกูควรจะงีบไปสักก่อนไหม <laughs> เอาเถอะเดี๋ยวไว้ค่อยนะฮะ เดี๋ยวค่อยนอนถ้าเกิดกูนอนตอนนี้คืนนี้กูนอนตี 3ตี 4แน่แต่กูทนไว้ก่อนดีกว่านะพรุ่งนี้ได้ กูได้ปรับเวลานอนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปทำงานตอน 9 โมงวันจันทร์นะอีกแค่2วันนะหลังจากวันนี้เหลือแค่2วันนะเนี่ย ก็ระเบียงนะฮะมีไม้กงไม้กวาดเลยเรียบร้อยถ้ากูต้องการจะกวาดห้องแล้วกูก็กวาดได้นะฮะมีไม้แขวนส่งแขวนเสื้ออะไรไว้ตากผ้าเผื่อพอกูซักผ้าแล้วเนี่ย ต้องซักผ้าซักตรงนั้นนะ ก็นั่นแหละนี่ก็คอมเพรสเซอร์แอร์เนาะจะถ่ายมันดูทำไม <laughs> ก็ นี่แหละฮะ ก็มีระเบียงไว้ก็เวลาปกติเวลากูอยู่ห้องกูก็คงจะเปิดไอ้ที่ทิ้งไว้นั่นแหละเพราะว่ากูนั่งเล่นคอมตรงนี้ไงก็เปิดไว้ให้ลมอากาศมันเข้ามั้งมันอยู่กรุงเทพนะอากาศมันไม่เหมือนแถวบ้านนะแถวบ้านแม่งก็ร้อนแหละแต่ว่าที่นี่แม่งร้อนกว่านะฮะก็เดี๋ยวเปิดพัดลมไปนะฮะกูเปิดสิเฮ้ย โอเค นะฮะ เคลียร์อะไรกูนะนี่แหละนี่ก็คือห้องกูนะฮะตอนนี้เดี๋ยวกูคิดกันว่ากูจะติดไอ้โปสเตอร์กูตรงไหนดีนะฮะ กำแพงไหนดีกำแพงไหนก็ได้ที่กูที่ใช้ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยนะ <laughs> แล้วก็มีไอ้นี่ มีไอ้ตาแมวนี่ที่ถ้ามีใครมาขอกูก็สามารถมองกันไปได้ว้าวว้าวว้าวใครวะไม่มีใครเลยมีแต่ประตูนะฮะแล้วก็มีทางหนีไฟอยู่ข้างห้องกูอยู่ข้างทางหนีไฟในไฟเลยดีนะฮะถ้าไฟไหม้กูก็หนีไฟได้เลยนะฮะ น่าจะมีเวลายกของหอบของลงไปด้วยนะ <laughs> กูต้องเอาของพวกนี้กูลงไปด้วยถ้าเกิดไฟไหม้กูก็จะไม่ทิ้งเอาไว้หนังสือการ์ตูนกูก็เช่นกันนะ <laughs> นั่นแหละฮะก็ ไม่มีอะไรแล้วห้องกูตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะจัดไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวพอกูอยู่ไปเรื่อยห้องกูมันก็จะรกขึ้นเรื่อยๆนะฮะ <laughs> แต่ก็ทำความเคยชินไว้กับห้องนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้ไป vlog ผม อีกนานแหละก็จะอยู่ที่นี่แหละฮะ <laughs> นี่จะเป็นพื้นหลังของ vlog ผมไปอีกสักพักนึงเลยนะฮะเพราะว่า ก็นี่มันเป็นที่อยู่กูแล้วนี่เนาะ <laughs> นี่กูมาอยู่คนเดียวละไม่มีใครอยู่แล้วพ่อแม่แม่ลุงโจกลับไปกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลือแต่กูแล้วแหละที่อยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> ได้เวลากู อยู่แบบของกูเองแล้วกันดูซิว่ามันจะเละเทะไหมหรือว่ามันจะไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็โปรดติดตามดูกูดูกูแล้วกันนะถ้ามีใครมาดูก็ช่วย ให้คำแนะนำกูเลยนะฮะ <laughs> แต่กูต้องระวังแหละเวลากูพูด vlog อะไม่ให้พูดเสียงดังมากแต่กูคงจะพูดดังน่าจะพูดดังกว่าตอนอยู่ที่บ้านนะเพราะว่าตอนอยู่ที่บ้านเวลามืดๆแต่กูต้องพูดกระซิบกระซาบมึงน่าจะสังเกตเลยนะเพราะว่ากำแพงไม่กันเสียงเลยนะแต่ว่านี่น่าจะกันสักหน่อยนะเพราะกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลยคือเข้ามาเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงใครพูดไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ มันเงียบมากที่เนี่ยมันโคตรเงียบเลยมันไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเสียงรถก็ไม่ได้ยินนะ แบบมันบรรยากาศมันไม่เหมือนกรุงเทพอะตรงเนี้ย <laughs> มันดีเลยแต่มันไม่เหมือนกรุงเทพแต่มันก็เดินทางเข้ากรุงเทพโคตรง่ายเลยนะฮะใกล้ที่ทำงานกูเลยนั่งรถไฟฟ้าประมาณ10 นาทีกูถึงแล้วแต่ที่เนี้ยมันดีห้องกว้างห้องอะไรมีข้อเสียอย่างเดียวคือมันไม่มีอินเทอร์เน็ตจะติดเน็ตก็ไม่ได้นะที่เนี้ยมันติดไม่ได้นะฮะเดี๋ยวกูน่าจะต้องแชร์เน็ตโทรศัพท์เดี๋ยวกูน่าจะต้องไปถ้าเกิดเดี๋ยวกูน่าจะต้องไปหาซื้อโปรโทรศัพท์ที่แบบมัน unlimited อะเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์กูนี่แหละเป็นเราเตอร์เลยนะฮะแต่นั่นแหละฮะ <laughs> ก็ พอได้กับการ ดีกับการ รีวิวห้องกูนะฮะเดี๋ยวกู เล่นคอมดีกว่านะฮะเพราะว่ากูมีเป๊ปซี่ที่เทเคไว้เนี่ยเดี๋ยวกูแดกแดกหน่อยให้มันสดชื่นนะฮะเพราะว่าว้าวกูร้อนมากเลยแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะใส่ชุดนี้ถ่ายทำไมทำไมกูไม่เปลี่ยนชุดสักทีนะฮะ <laughs> ไปแล้ว bye bye วันพระจันทร์เต็มดวงด้วยเว้ย วันกูย้ายเนี่ย <laughs> พระจันทร์เต็มดวงแต่เมฆมันกำลังจะกินแล้วไม่ พระจันทร์มึงจะโดนเมฆกินไปนะ no อะไรกู กูจะถ่ายต้องนานแล้วอีพระจันทร์เนี่ยแต่ตอนกูจะถ่ายแม่งวันนี้เมฆมันเยอะชิบหายเลยเมฆแม่งบังกูเทิงจะถ่ายได้นะ <laughs> ก็สวัสดีฮะวันนี้วันศุกร์ที่2มกราคมนะฮะก็เป็นวันที่2ของปีแล้วก็อย่างที่เห็นฮะเป็นวันที่ กูย้ายจากที่สมุทรสงครามย้ายจากบ้านที่สมุทรสงครามมาที่ห้องแห่งนี้นะฮะย้ายมาสักทีย้ายมาแล้วนะฮะย้ายมาแล้วนะฮะ ย้ายมาแล้ว <laughs> พูดซ้ำหลายรอบนะฮะเพราะว่า กูก็ จริงอ่ะกูจริงๆอ่ะวันนี้กูก็ไม่ได้ไปไหนมากหรอกนะก็พอกูจัดห้องเสร็จกูก็นั่งเล่นคอมอะไรไปของกูแล้วแต่ว่าตอนเย็นกูก็ตอนเย็นนะตอนเมื่อกี้ตอนเย็นกูเดินออกไปข้างนอกนะกูจะไปหาอะไรแดกแต่ว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีร้านอาหารอะไรนะฮะกูก็ กูเห็นในรีวิวแล้วแหละในรีวิวมันก็บอกว่าที่เนี้ยมันไม่ค่อยมีร้านอาหารมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากูนึกว่ามันจะไม่ค่อยมีขนาดนี้มันก็พอมีมั้งแหละแต่ว่ากูไม่ได้กินพวกนั้น ก็ยังไม่ได้ไปลองกินพวกนั้นไงมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงใกล้ๆนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้าน อาหารตามสั่งอยู่นี่เดี๋ยววันไหนค่อยไปลองกินแต่พรุ่งนี้ค่อยไปลองกินนะก็นั่นแหละแต่ว่ากูไม่ได้กินพวกนั้นไงกูเดินไปสักไกลเลยนะวันนี้แต่กูไม่ได้ถ่ายนะฮะ ก็ แต่สุดท้ายกูก็เดินกลับมาแล้วก็แวะเซเว่นแล้วก็ <laughs> ซื้อข้าวเซเว่นกินนะครับกูคิดไม่ออกนะฮะกูง่วงด้วยวันนี้กูก็เลยช่างแม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้กูค่อยสำรวจจริงๆสำรวจแถวนี้อย่างละเอียดนะฮะแต่ตอนนี้กูกินข้าวเซเว่นไปก่อนแล้วกันวันนี้ <laughs> คิดไม่ออกนะฮะกูจะสั่ง Grab ก็ได้กูจะสั่ง Grab ก็ได้แต่ว่า ยังไม่ได้สั่งนะฮะก็เดี๋ยวค่อยสั่งนะฮะ <laughs> ไม่รู้เลยมันกูเพิ่งจะมาแล้วข้างล่างมันก็มีคนนั่งอยู่รอแบบ เขาจะว่าอะไรแบบมันเขาไม่ว่าอะไรหรอกจริงๆแต่ทำไมไม่รู้ทำไมกูกลัวนะว่ากูเพิ่งจะมาวันแรกกูสั่ง Grab เลยเขาจะว่าอะไรกูไหมเขาจะว่าทำไมวะแล้วกูจะคิดทำไมแต่สุดท้ายมันก็ทำให้กูไม่ได้สั่ง แล้วเดี๋ยวยังไงกูต้องสั่งมาอยู่แล้วเนี่ยนี่กูเมมที่อยู่เมมอะไรไปใน Grab เรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะสั่งข้าวแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวกูก็ลองดูเลยว่าร้านไหนน่ากินแถวนี้กูกดดูใน Grab แล้วแม่งเหี้ยมันก็มีเชสเตอร์มีอะไรอยู่มีอะไรโผล่มาอยู่แล้วนะฮะเพราะมันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ห้างหลายอย่างอยู่แล้วแหละกูจะสั่งของแฟนซีอะไรพวกนั้นมาแดกก็สั่งได้นะแต่ว่า ไม่เอานะฮะยังไม่กินของพวกนั้นนะฮะกูรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดือนนี้เงินเดือนมันยังไม่ออกนะกูไม่รู้เงินเดือนบริษัทนี้เงินเดือนมันจะออกวันไหนของเดือนนะไม่รู้วันสิ้นเดือนหรือ วันไหนนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ ก็ต้องรอให้เงินเดือนกูออกก่อนเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่กูจ่ายค่าหอและค่าประกันไปตอนนี้ในธนาคารกูเหลืออยู่ 5,000 นะฮะ เหลืออยู่ 5,000 นะฮะ <laughs> แล้ว 5,000 เนี่ยก็กูก็ต้องใช้ไปจนกว่าเงินเดือนจะออกนะฮะและนี่คือวันที่2มกราคมนะฮะ ก็คือทั้งเดือนเนี้ยกูต้องใช้ 5,000 นี้ให้มันไม่หมดนะฮะ กูไม่กังวลเรื่องค่าน้ำค่าไฟอะไรเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะต้องจ่ายหลังเงินเดือนออกนะฮะตอนนั้นก็กูก็มีตังค์แล้วนะฮะแต่ตอนนี้กูยังไม่มีนะฮะกู 5,000 นี้กูต้องพยายามใช้ให้มันได้ทั้งเดือนนะฮะกูถ้างั้นกูจะซื้อของอะไรแพงๆอะไรเด็ก ตามที่กูต้องการยังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้ให้กูมีก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยนั้นนะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆอ่ะตอนนี้ไม่มี Steam sale อยู่กูก็อย่างที่กูบอกกูอยากซื้อเกมพวกเกมที่ขึ้นหลายๆเกมทั้งที่กูมีเยอะแยะเลยอยู่ใน Steam กูเนี่ยแต่ว่ายังมีหลายเกมที่กูอยากได้นะที่มันเพิ่งออกแต่ว่า คงจะต้องรอก่อนแหละกูคงจะยังซื้อตอนนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าซื้อไปนี่เดี๋ยวตังค์กูหมดนะฮะเดี๋ยวตอนสิ้นเดือนกูไม่มีข้าวแดกนะฮะ <laughs> กูรู้แหละว่าได้ว่าพ่อเขาก็บอกพ่อพวกพ่อแม่เขาก็รู้ว่าตอนนี้กูมีแค่ 5,000 เขาบอกว่าถ้าจะตังค์จะหมดก็เดี๋ยวไปบอกก่อนก็ทักไปยืมก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพอเงินเดือนออกก็คืนค่อยคืนไปอะไรแบบนี้นะฮะแต่ ก็ไม่อยากจะกวนไหมล่ะนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากก็ไม่อยากจะยืมเงินแล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ขอใช้ 5,000 นี่ให้มันไม่หมดดีกว่านะฮะกูได้ไม่ต้องเอาตังค์ไปคืนเขานะฮะเพราะว่ากูต้องไอ้ค่าเช่าหอค่าอะไรเนี่ยค่าอะไรเนี่ยกูก็ต้องเอาคืนพ่ออยู่แล้วเลยเพราะว่าทุกกูเข้ามาเนี่ยกูต้องจ่าย 8,000 กว่า 8,200 นะก็ต้องจ่ายประมาณนั้นนะฮะเพราะว่ามันรวมค่าประกันแล้วก็ค่าเช่าเดือนแรกเลยมันก็ 8,200 เนี่ยซึ่งตอนนี้กูมีไม่ถึงหรอก 8,200 นะฮะก็ เลยต้องยืมพ่อก่อนแล้วพ่อเขาให้มา 10,000 แล้วกูก็ต้องทยอยคืนนั่นไปอีกนะฮะก็ กูไม่เอาหนี้เพิ่มดีกว่านะตอนนี้กู <laughs> พอแล้ว <laughs> พอแล้วพอนะฮะกูไม่อยากจะติดหนี้เยอะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่พ่อกับแม่ซึ่งเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วกูจะติดมานานเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า กูไม่อยากติดอ่ะจริงไหมมึงเข้าใจไหมกูไม่อยากติดอ่ะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวก็ต้องประหยัดก่อนนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดกูหาข้าวถูกๆแถวนี้กินได้กูก็จะซื้อข้าวถูกๆแถวนี้กินไปก่อนนะฮะแต่แล้วถ้าเกิดแก๊ปมันมีร้านถูกๆแล้วค่าส่งไม่แพงมากกูก็จะสั่งร้านพวกนั้นกินนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวก็อยู่ๆไปแล้วนะพรุ่งนี้กูคงออกไปไหนแล้วพรุ่งนี้กูคงจะ เดินสำรวจนะฮะว่าแถวนี้มีอะไรบ้างหรือไม่กูก็นั่งรถไปไหนเล่นนะเพราะว่าไม่งั้นพรุ่งนี้กูก็นั่งอยู่ในห้องนี้ทั้งวันกูจะให้กูนั่งอยู่ในห้องนี้ทั้งวัน มันก็ กูจะให้กูนั่งก็ได้แหละแต่กูไม่อยากนั่งไงไหนๆกูก็ไม่อยู่นี่แล้วอะนะกูจะไปไหนมาไหนเนี่ยไปง่ายจะตายให้กูไปไหนมาไหนดีกว่านะฮะไอเหตุผลที่กูอยู่บ้านทั้งวันนะเพราะว่าที่อยู่ตอนอยู่ที่นั่นนะกูไปไหนมาไหนแม่งยากมากไอ้เหี้ยมึงก็รู้อยู่ไอ้เหี้ยรถเมล์เนี่ยรถเมล์กว่าจะมาแต่ละทีแม่งพอกูไม่ได้รอรถเมล์นะมึงมากันจังเลยกูมองออกไปนอกหน้าต่างนี่มึงมากันทุกทีเวลากูมองออกไปแต่ว่าเวลากูไปรอเนี่ยไอ้เหี้ยชั่วโมงสองชั่วโมงมึงก็ไม่มากันสักที กูจะไปนัดตะเพิ่มตอนนั้นไอ้เหี้ยรถขากลับมาแม่งก็ไม่มีอีกกูเลยต้องนั่งกลับไปไม่คลองแทนไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย ที่อยู่แถวนั้นไปไหนมาไหนลำบากถ้ามึงขับรถไม่ได้อะซึ่งกูก็ขับรถไม่เป็นไงแต่อยู่นี่รถไฟฟ้ามีไปทุกที่ถ้าตรงไหนไม่มีรถไฟฟ้ามึงก็นั่งรถเมล์ไปได้ไม่งั้นถ้ามึงขี้เกียจรอรถเมล์จริงแท็กซี่แม่งมีบ้านไทยหรือไม่ก็วินมอไซค์อะไรโอ้โหอยู่แถวเนี้ยเดินทางสะดวกถ้ามึงถึงแม้มึงจะไม่มีรถนะฮะซึ่งกูไม่มีก็ดีกว่าแล้วไอ้เหี้ยกูขี้เกียจไปยุ่งกับรถติดนะฮะกูไป ไม่มีรถไฟฟ้ากูก็ไปรถไฟฟ้าดีกว่านะฮะแต่นั่นแหละฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะไปไหนแล้วแต่ว่าก็คงไม่ไปไกลมากนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวค่ารถไฟฟ้าแม่งแพงเกินนะฮะกูต้องประหยัดตังค์ก่อนนะฮะเดือนนี้กูต้องประหยัดตังค์ก่อนนะฮะ <laughs> ก็กูเลยเอาของมาเยอะไงของมันเลยเต็มกระบะรถเนี่ยนะก็ อะไรกูจัดเรียบร้อยแล้วนะฮะโปสเตอร์นี่ กูก็แปะนะโปสเตอร์คนนะฮะ ห้องที่ไม่มีโปสเตอร์นี้ไม่ใช่ห้องผมนะฮะ <laughs> ห้องที่ผมอยู่อาศัยอยู่ต้องมีโปสเตอร์นี้อยู่นะฮะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำไมนะแต่แบบผมไม่รู้เลยตั้งแต่ผมซื้ออันนี้มาผม จะไปไหนผมจะไปอยู่ห้องไหนผมต้องเอามันไปด้วยไม่งั้นไม่รู้อะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ complete อะผมรู้สึกว่าห้องมัน ไม่สมบูรณ์นะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็มาแปะครับบางทีก็อาจจะว่าว่าเดี๋ยวเอ้ยมันจะทำให้กำแพงไม่เป็นรอยหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับหรือเปล่าปรับก็ปรับก็ปรับไปเถอะให้กูแปะแต่ว่ามึงดูดิมึงดูตรงนี้มึงดูนี่มันก็มีรอยเห็นไหมแสดงว่าคนก่อนครับคนก่อนที่เคยอยู่ห้องเนี้ยเขาก็แปะเหมือนกันนะฮะเขาก็ยอมเอาค่าปรับตรงนี้ก็มีที่แปะเนี่ยตรงนี้ก็มีแปะตรงนี่มีรอยแปะอยู่ นี่ก็มีนะฮะเนี่ยมึง มันเหลือรอยไว้แบบนี้กูก็จะเหลือไว้มั่งนะฮะ <laughs> ก็เอาเถอะกูย้อมเนี่ยมันก็คงไม่แพงเลยมากแค่รอยนิดเดียว กูต้องอยากแปะนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้ากูยิ่งอยู่นานยาวนานไปเรื่อยกูก็คงจะเริ่มแปะอะไรมากไปเรื่อยๆนะฮะแต่กูคงงานอดิเรกแปะสติกเกอร์เซเว่นกูเต็มกำแพงนี่คงจะไม่ได้นะฮะถ้าเกิดกูทำงานกูต้องเอาอะไรมา รองก่อนอย่างเช่นว่าต้องเอาแผ่นไม้ ต้องเอาแผ่นไม้มาแทรกไว้อะไรแบบเนี้ยแล้วกูก็แปะบนแผ่นไม้นะฮะเพราะว่าสติกเกอร์พวกนั้นนะมันแกะออกจากกำแพงยากแบบไอ้แบบนั้นนะชิบหายนะฮะก็ ดูกันแล้วกันนะว่ากูจะเอายังไงนะฮะแต่นะก็ จัดอะไรเรียบร้อยนะฮะพวกเกมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกไมค์พวก controller อะไรกู Nintendo Switch กูเอาไว้บนนั้นนะเพราะกูไม่รู้กูจะเอาไว้ตรงไหนนะนี่มันเป็น พื้นที่ที่วางได้กูก็วางตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าก็ยังเหมือนเดิมตู้เสื้อผ้าก็มีอะไรไอ้พวกกางเกงกูก็ใส่ไปอย่างเรียบร้อยนะฮะเอาไว้ข้างบนนี้นะฮะถ้าเกิดกูหยิบใส่ก็ใส่ได้นะแล้วก็ข้างล่างด้วยนะฮะ ก็นั่นแหละ เพราะว่า กูเอากางเกงออกมาจากกล่องทั้งหมดเลยนะเพราะว่าไอ้มันกางเกงกูมันอยู่ในกล่องนี่ไงแล้วคอมกูมันจะวางอยู่บนกล่องตลอดไง <laughs> กูเอาออกมาดีกว่านะฮะไม่งั้นทุกครั้งที่กูจะเปลี่ยนกางเกงใส่ที่กูต้องยกคอมออกมาแล้วกูก็ต้องเปิดฝาแล้วก็ต้องใส่ <laughs> ต้องยกเกงมาแล้วกูปิดเข้ามาใหม่แล้วก็ยกคอมใส่ไปใหม่นะกูเอากางเกงมาให้หมดดีกว่าแล้วเอาไอ้กล่องนั้นนะเป็นที่รองคอมไปดีกว่านะฮะในขณะนี้จนกว่ากูจะซื้อคอมใหม่ได้เสียทีนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อนะฮะก็รอไว้ก่อนแล้วกันก็กูก็ใช้โน้ตบุ๊กตรงนี้แล้วก็ต่อจอคอมกูไปนะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> ก็ นี่ไง นี่มัน นี่5 ทุ่มแล้วนะก็ เดี๋ยวกูก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวกูก็นอนแล้วแบบกูง่วงนะฮะแต่ว่าก็คงอย่างน้อยก็คงจะเที่ยงคืนแล้วนะแต่ว่ากูคงไม่อยู่ถึงตี 2ตี 3แล้ววันนี้เพราะว่ากูต้องเริ่มปรับเวลานอนให้มันให้ของกูให้มันดีแหละเพราะว่าก็เดี๋ยวกูจะเริ่มทำงานแล้วกูจะเริ่มทำงานวันที่5แล้วเนี่ยวันที่5แล้วอีก2 วัน 3 4 2 วันแม่งก็ได้เวลาที่กูจะต้องไปเป็นพนักงานเงินเดือนแล้วนะฮะก็เดี๋ยว งานมันเริ่มตอน9 โมงกูก็นอนประมาณเที่ยงคืนก็ได้แต่ ก็ต้องปรับเวลานอนนะเพราะว่าตอนอยู่บ้านกูนอนประมาณตี 2ตี 3นะแล้วกูก็ตื่นเที่ยงนะอยู่นี่อยู่ทำงี้ไม่ได้นะเพราะว่ากูมีงานทำนะตอนอยู่บ้านกูไม่มีเหี้ยอะไรทำกูนี่นอนแม่งทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> แต่ว่า เป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนี่เพราะว่ากูโตแล้วกูเป็นผู้ใหญ่แล้วกูมีห้องเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยไม่ใช่ห้องกูไม่ใช่เรียกเป็นห้องของตัวเองไม่ได้เพราะว่ากูเช่าเขาเว้ย <laughs> เดี๋ยวกูก็ต้องคืนเดี๋ยวกูอยู่ที่กูไม่อยู่ที่นี่ตลอดไปตลอดกาลหรอกนะฮะแต่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเพราะถ้าเกิดกูมีตังค์เยอะๆกูคงจะแล้วกูมียังงานอยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดกูมีตังค์เยอะกูก็คงจะ หาคอนโดซื้อถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดกูมีตังค์พอขนาดนั้นนะแต่ว่ากูก็จะเก็บไปเรื่อยเนี่ยถ้าเกิดกูไม่เอาไประเบิดเถิดเทิงกับหนังสือการ์ตูนกับเกมกับ stream อะไรทั้งหลายกูหมดนะฮะกูจะพยายามเก็บเอาไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> แต่ก็งานอดิเรกกูก็ขอจะอะไรสักหน่อยนะฮะตอนเนี้ย พอเงินเดือนออกอะกูจะเก็บตังค์ก่อนเพราะว่าสิ่งที่กูต้องการที่สุดตอนนี้คือ Nintendo Switch 2แล้วหลังจากนั้นก็คอมใหม่นะฮะ หรือไม่งั้นถ้าเกิดคอมกูแม่งพังไปก่อนกูก็ซื้อคอมก่อนแล้วค่อยซื้อ Nintendo Switch และ Switch 2นะแต่ว่าถ้าเกิดโน้ตบุ๊กกูยังใช้ได้กูขอ Switch 2เพื่อกูอยากเล่นตอนนี้กูอยากเล่นเกมบน Switch 2มาเลยเทียบ Mario Kart Tour เนี่ยกูเห็นบ่อยมากเลยนะครับแล้วกูก็ไม่แต่ว่ากูไม่อยากไปเปิดคลิป YouTube อะไรดูเกี่ยวกับเกมนั้นเพราะว่ากูอยากเล่นเองไงกูไม่อยากเห็นก่อนนะกูไม่อยากไปเปิดซาวด์แทร็กฟังนะเพราะว่ากูอยากฟังในเกมเป็นครั้งแรกเข้าใจไหม มาริโอแบบแย่ Mario Kart Tour มั้งแหละ Donkey Kong Bananza มั้งแหละอันนี้กูได้ยินเกี่ยวเกมเนี่ยแม่งโคตรแม่งดีแม่งสนุกกูอยากเล่นมากเลย Donkey Kong Bananza เนี่ยแต่กูไม่มี Nintendo Switch 2กูก็ต้องเก็บตังค์ซื้อก่อนแล้วก็ซื้อเกมนั้นด้วย <laughs> นะฮะเป็นหมื่นสองหมื่นนะฮะกูต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มีอะไรอ่ะ อ๋อ Kirby Air Rider นะฮะอันนี้เขาก็ว่าเกมนี้ดีเหมือนกันนะฮะ กูอยากได้เหมือนกันนะเพราะว่ามึงก็รู้ว่ากูเป็นแฟนเคอร์บี้ตัวยงขนาดไหนไอ้กูซื้อ Nintendo Switch มาเนี่ยตอนถ้ามึงย้อนดูวัน vlog อันที่10เลยอ่ะกูซื้อมันมาเพราะว่ากูจะเล่น Kirby and the Forgotten Land นะฮะ กูเลยเพิ่งไปซื้อถึงขนาดไปซื้อสวิตมาเล่นเพราะว่ากูอยากเล่นเคอร์บี้นะ Kirby Air Rider นี่กูอยากเล่นสิครับกูได้ยินเขาบอกว่าดีด้วยแม่งสร้างด้วยคน มาซาฮิโร่ซากุไรนะฮะ กูต้องเก็บตังค์นะฮะกูต้องทำงานกูต้องมีตังค์นะฮะเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่มีตังค์กูจะซื้อของที่กูอยากได้ได้อย่างไร ต้องมีปฏิฐานอะไรกล้าถ้ากูอยากได้เกมแล้วอยากได้คอมแล้วอยากได้อะไรทั้งหลายทั้งปวงทั้งพ่อทั้งปวงทั้งอย่าง กูต้องมีตังค์และการที่จะมีตังค์กูต้องทำงานไง <laughs> กูเลยมาอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> ในเวลาเริ่มต้นชีวิตกูแล้วนะแต่แหละพอละพูดเยอะแล้วนะคลิปนี้มัน20กว่านาทีแล้วนะฮะเดี๋ยว render นานเกินพอละถ้าไงไม่เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ Welcome to my room.